วันนี้มาเป็นกรรมการของ Miss Tiffany รอบออดิชั่นนะจ๊ะเธอบอกเลยนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ ของการที่เราเข้ามานั่งฟัง brief กัน แล้วนี่โยชิเธอเป็นพิธีกรสาวสวยนะจ๊ะ แต่ชุดนี้คุ้นๆนะโยชิ ชุดนี้เราเคยมีแบบว่าจุดๆๆๆกันใช่ไหมลูก นี่คือเวทีนะจ๊ะเธอ เวทีของแบบว่าการประกวดวันนี้นะจ๊ะในรอบออดิชั่นนะจ๊ะเธอวันนี้นี่ค่ะโยชิก็มาเป็นพิธีกรครั้งแรกนะคะ ให้กับเวที Miss Tiffany แล้วก็โยเอ่อมีดีเจมะตูมนะจ๊ะลูกหลานทั้งนั้นก็มากัน แต่วันนี้คนแบบว่ามาประกวดกันแล้วแบบว่าแต่ละคนนี่คือแบบว่า stand เอ่อเอ่อเรียกว่า stand out เนาะแล้วก็แสดงความเป็นแบบว่า beauty standard ของตัวเองได้ชัดเจนมาก แต่ละคนพูดได้เลยนะคะว่าเป็นตัวของตัวเอง ซึ่งวันนี้บริบทของแบบว่าการค้นหาสาวงามของเราก็คือ the future is you นะคะ คือคุณคืออนาคต อนาคตของคุณคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี้ยคืออนาคตของเราเราก็เลือกได้และเราดีไซน์ได้ แต่ว่าการตัดสินรอบวันนี้นะบอกได้เลยนะว่า เธอมันมีความแปลกคืออะไรรู้เปล่าสาวสวยทั้งหลาย เธอฉลาดและมีความสามารถมาก เป็นคุณหมอ เป็นนักวิชาการ เป็นแบบว่าเธออาชีพดีๆ ทั้งนั้นเลย ซึ่งฉันแบบว่า โอ้โห ประหลาดใจมากกับสาวๆทุกคนเลยว่าทุกคนคือแบบว่าเก่งมาก แต่ละคนมีความสามารถ และที่สำคัญคือแบบว่าแต่ละคนคือมีความคิดและมีความตั้งใจที่จะมุ่งมั่นในการที่จะเข้ามาประกวด เพื่อที่จะทำสิ่งดีๆให้กับสังคม และนี่คือบรรยากาศของการที่เราจะต้องมานั่งโหวตกันนะคะว่าคืออะไร เพราะการตัดสินวันนี้คือโอ้โหโหวตยากมากเธอ แต่ในที่สุดเราก็ได้ สามสิบ คนเข้ารอบของ Miss Tiffany ปีนี้นะคะ เธอบอกเลยนะคะ ปีนี้ก็คือเธอเตรียมชมต่อเลยนะคะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย